สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยขอบ 16 นะคะ ชุดนี้จะเป็นล้อแท้เลนโซซูดนะคะ นี่ เลนโซซูดขอบ 16 นะคะ มาพร้อมยางฮันกุ๊ก 265 70 16 นะคะ เป็นยางปี 23 ค่ะ ดอกยางยังติดตุ่มอยู่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ จ้า ล้อแท้เลนโซซูดนะคะ พร้อมยางสวยๆนะคะ 265 70 16 ปี 23 นะคะ แลกเทิร์นล้อเดิมนะคะ ชุดนี้เพิ่ม 11,300 บาทนะคะ นี่ ขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆจ้า ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะมียางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ จะมีล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ทางร้านมีให้บริการลูกค้านะคะ สามารถสอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า